ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนเมื่อเหล่า Minecraft เล่นเกมวิ่งตามล่าหาสาว ไปดูกันเลยว่าเขาจะเจอหรือเปล่านะ โถน่าสงสารชะมัดเลยอ่ะเออเอาดอกไม้พี่ไปทีนะโอ้สมน้ำหน้า <laughs> เจ้าหน้าตาไม่หล่อเหมือนข้านี่
ทำไมต้องบูลลี่กันขนาดนี้เนี่ยนิสัยไม่ดีเลย เอาล่ะเดี๋ยวครูจะปั่นขวดนะ ถ้าขวดชี้ไปที่ใครคนนั้นจะต้องเป็นคนแรกฮะโถเอ้ยฉันคนแรกเหรอเนี่ยตื่นเต้นชะมัดเลยอะต้องทำยังไงล่ะเนี่ยโอ้
โอ้ยสวัสดีค่ะพี่ซอมบี้คุง
<gasps> พี่จะรีบวิ่งไปหาเลยนะน้องซอมบี้โอ้โหโหเดี๋ยวพี่ขอแวะเก็บแหวนนิดนึงแล้วกันนะครับผมทำไมพี่ต้องพูดเพราะขนาดนี้ล่ะครับอ่ะนี่แหวนของเธอเอาไปสิฮะแต่อะไรเนี่ยอ้อ
อ่ะโอ้ยฉันเจ็บไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ย
แต่ฉันก็สู้ตายโอ้โหโอ้โหโอ้โหซอมบี้สู้ตายมากทุกคนเพื่อไปหาสาวคนที่เขารักฮะพี่คะหนูรอพี่นานแล้วนะคะรีบมาสิคะโอ้พี่จะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละพี่กำลังเก็บแหวนไปให้น้องอยู่พี่มาแล้วน้องซอมบี้โอ้โหมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอไหมเนี่ยเอาล่ะกลับมาได้แล้วซอมบี้คุงคนถัดไปนั่นก็คือเจ้าพิกแมนฮะโอ้ผมล่ะครับโธ่เอ้ยนี่คือสาวของฉันเหรอเนี่ยนี่มันเจ้าแกรเนตนี่นาไม่นะฉันไม่อยากเจอมันเปลี่ยนคนเลยฮะ
ฉันเหรอฉันพร้อมเสมอแต่ว่าคู่ของฉัน
อ้าวอะไรเนี่ยไม่ทันให้ฉัน
พูดจบเลยล่ะบิ๊กแมน
เฮ้ยโอ้ยน้องสเกเลตันเดี๋ยวพี่
จะรีบไปเลยนะโถเอ้ยไม่ทันไรเลยขาฉันขาฉันหายไปไหนข้างนึงฉันอยู่นี่มารับขาฉันแกด้วยสิ
ฮะอะไรเนี่ยจะ
ไปข้างเดียวก็ได้ฉันสู้ตายเพื่อไปหาน้องสเกเลตันที่สุดสวยของฉัน
เอ้ยน้องจะรับ
พี่ไหวไหมเนี่ยไม่เหลือแต่หัวแล้วว่าอะไรกันนะครับเนี่ยไม่เป็นไรเพื่อนน้องสเกเลตันพี่ทำได้ทุกอย่างมาแล้วพี่มาแล้ว
ทำดีมากสเกเลตันเอาละครูจะหมุนขวดแล้วนะคนถัดไป
ฮะ
ผมอีกแล้วเหรอครับอะไรเนี่ยไหนขอดูสาวผมหน่อยได้ไหมครับรอบนี้เป็นใคร
อุดอุดอุด
โหผมพร้อมจะวิ่งไปหาเจ้าอู๊ดเลยครับอะไรก็หยุดฉันไม่อยู่แล้วเออเออไหนว่าหยุดแกไม่อยู่ไงฮะ
โถเอ้ยทำไมอุปสรรคมันเยอะขนาดนี้อ่ะอุดอุดอุดรีบมาได้ไหมอ่ะอุดอุดอุด
โอ้โห ความรักของเจ้าพิกแมนนี่มันยิ่งใหญ่มาก เอาล่ะคุณจะอ้วก
อ่า มันขนาดนั้นเลยเหรอครับครูอ้วกอย่างอื่นก็ได้มั้งครับ
ทำไมอยู่ๆต้องเป็นฉันมาตรงนี้เนี่ย เอาล่ะถึงตาฉันแล้วสินะ ไหนล่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่สลาม ว้าว น้องน่ารักใช่ไหมพี่ต้องรีบไปหาแล้วล่ะ แฮ่แฮ่แฮ่นายกระโดดข้ามไม่ได้หรอกเจ้าเตี้ย
โห ขนาดนี้เหรอ ดูถูกฉันมากเกินไปแล้ว เฮ้อ ฉันก็โดดได้สิ ทำไมฉันจะโดดไม่ได้เรื่องแค่นี้อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาแล้วแล้วนี่ฉันมาตรงนี้พอดีเลย สวัสดีพี่สลาม โอ้โหแบนแต่แต่เลยเอาขึ้นมาหาน้องก่อนสิคะ
ทำไมน้องใจร้ายขนาดนี้เนี่ย เอาล่ะไม่ได้เรื่องเลยสลาม คนถัดไป
อ่ะถึงตาผมแล้วเหรอครับ อืม จะดีเหรอครับ
อ้าว อะไรของนายเนี่ย วิเตอร์ นายไปสิ เอนเดอร์แมน นั่นสาวของนายเหรอ สวยมากเลยอะรู้งี้
ฉันไปดีกว่า
อ้าว ไม่ได้แล้ว ฉันมาแล้วนะ เอนเดอร์แมน เอ้ย วิเทอร์ โอ้ย สับสนไปหมดตอนนี้คนพากย์ก็คือสับสน
พี่เก็บดอกไม้มาฝากน้องด้วยนะ โอ้สวยมากเลยค่ะพี่เอนเดอร์แมน โอ้โห แต่ละคู่นี่มันต้องจูจุบกันตลอดเลยเนี่ย สิบแปดบวกมาก
เอาละ ต่อไป นายวิเทอร์แล้วกัน ไม่ต้องปั่น ไม่ต้องหมุนแล้วมั้ง อ้าว นั่นมันไม่ใช่นี่ นี่นายทำไมต้องแกล้งครูด้วยเนี่ย นายนั่นแหละไปได้แล้ว
โอ้พี่เวเตอร์มาหนูเถอะนะคะ เออพี่กำลังไปอ่ะ พี่ขี้เกียจวิ่งจังเลยอ่ะเหาะเหินเดินอากาศแบบที่พี่เคยทำแล้วกัน ขอบคุณนะคะที่มาหาหนูอ่ะ โอ้โห จุ๊บกันทุกคู่เลยค่ะ สิบแปดบวกมาก
เอาล่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องเราให้ด้วยนะ ฝากแชร์กันเยอะๆนะ ถึงแม้ว่าคนดูเราจะน้อยนิด แต่เราก็จะพยายามทำทุกๆวันเลย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย